สำนักสักยันต์นะ
ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีสำนักสักยันต์อยู่นะ
แต่สำนักสักยันต์อันเนี้ย <laughs> หาเข็มหายันอะไรไม่เจอนะแต่ที่เจอคือมีปืนนะ
เออ เออ
มีหัวกะโหลกและมีซากทารก
อืม เนี่ยคุณผู้ชม
มีทำไมก่อน
ถึงบอกว่ามันก็ยังเป็นเรื่องของความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าบางทีก็โอ้โหนะโลกมันไปถึงกี่จีแล้วอะ
เออ
ยังมีคนเล่นของอะไรแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยคุมตัวหกสมุนของสำนักแห่งนี้ครับส่งฝากขังแล้วก็ขยายผลหลังจากที่เจอทั้งปืนทั้งอะไรต่างๆอย่างที่คุณบิวบอกเนี่ยครับลองไปดูภาพกันก่อนครับ
ค่ะ
มันเหมือนแกแบบไม่ได้กลัวใครเลยเนาะอยู่ด้วยกันแล้วมันยิ่งห้าวกว่าเดิม
คือคือ นี่เราไม่ได้พูดอะไรผิดไปใช่ไหม
เออ
อันนี้คือสำนักสักยันต์หรือว่าซุ้มมือปืน
หรือเป็นกลุ่มแบบวัยรุ่นอันธพาลอะไรอย่างเงี้ยป่ะแบบ
และถ้าเราเห็นภาพนี้เราเป็นชาวบ้านในพื้นที่เป็นคุณคุณกลัวไหม ไม่ใส่เสื้อแล้วมีการพกปืน
เออ ปืนยาวแล้วนะ
โอ้ย
เออนะก็เนี่ยครับรถกระบะขับมาจอดป๊าบลงมาจากรถนะถือปืนยาวพาดบ่า
น่ะ
ตะโกนนะแล้วก็หายไปจากมุมกล้องครับก่อนที่คนในรถอีกสองคนจะเดินตามเข้าไปแล้วมันก็ยังมีภาพอีกมุมหนึ่งด้วยที่เป็นภาพชายฉกรรจ์เนี่ยถือปืนลงจากรถนะครับแล้วก็ถือปืนเนี่ยเดินอ้อมหลังรถแล้วก็เดินเข้าไปในอาคารนี้เช่นเดียวกันนะครับพฤติกรรมเหล่านี้ก็คือเขาเขาไม่ได้หลบหลบซ่อนๆนะถูกไหม
เขาแบบ
เขาถือโชว์เขาถือโชว์เลยด้วยซ้ำ
กลางเลยเขาเขาไม่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเออ
นะให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเออเกรงกลัวเขาอะนะแล้วก็เป็นการถืออาวุธอย่างเปิดเผยนะให้ชาวบ้านเนี่ยคือหวาดกลัวซึ่งชาวบ้านที่พบเห็นก็เกรงถึงอันตรายนะว่ามันจะมีเหตุร้ายมันจะมีอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นมีการถ่ายคลิปร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบครับ
ค่ะต่อมาเนี่ยตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษก็วางแผนนำกำลังบุกเข้าไปตรวจค้นก็พบว่าที่เนี่ยสำนักสักยันต์เนี่ยอยู่ในทาวน์โฮมสามชั้นครึ่งชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องโถงคล้ายกับสำนักทรงเจ้า
อืม
ที่สักยันต์
อืม อืม
ก็ไปเจอเราใช้คำว่าลูกศิษย์เลยไหมมีลูกศิษย์มีสมุนมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นอนอยู่เรียงรายกันอยู่ในห้องนับๆอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยรวมหกคน
ครับ
ก็คุมตัวไปสอบสวนไปเจอของกลางเพียบเลยคุณผู้ชมมีอาวุธปืนเห็นไหมที่วางเรียงนั่นนะเป็นปืนลูกซองยาวกว่าสองเมตรเกือบสิบกระบอกมีปืนสั้นด้วยพร้อมเครื่องกระสุนจำนวนมากและภายในสำนักสักยันต์เนี่ยก็มีหิ้งพระพุทธรูปมีเทวรูปแล้วก็มีหัวกะโหลกมนุษย์น่ะ
โอ้
มีโครงกระดูกมีลูกกรอกมีศพทารกมีหนังเสือโคร่งและมีนอแรด
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
เอ๊ะ
เออของกลางนี่หลายรายการเลย
ใช่เพียบเลยเนี่ยที่วางเรียงรายอยู่เนี่ย
เอาแต่หลักๆก็คือมีอาวุธด้วยไงฮะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยครับก็เนี่ยฮะรวบรวมนะไปอยู่ในนะเรื่องของการทำคดีต่างๆนะครับแล้ววันนี้ครับหลังจากที่มีการคุมตัวไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็เบิกตัวผู้ต้องหาหกคนลูกสมุนของสำนักแห่งนี้ครับออกจากห้องควบคุมผู้ต้องขังเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
นั่น
เขาบอกเบอร์เอ่อปกติแล้วเนี่ยจะมีการเปิดรับสักยันต์ทำคุณไสยเออกลุ่มลูกค้าถามว่าเป็นใครเขาบอกส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะ
อุ๊ย
เป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มชาวจีน
อ๋อเป็นชาวจีนเหรอ
เออมีแบบนี้ด้วยนะ เออ อ่ะ
ที่เขาเข้าออกออกอะนะ
ใช่
เอ๊ะนี่มันก็เอ๊ะหลายหลายอย่างแล้วอะ
ไม่รู้อะไรยังไงนะเป็นเรื่องของเอ่อมาฟงมาเฟียอะไรเปล่าไม่รู้เนาะ ก็แล้วก็มีการนำตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังนะครับส่งฝากขังต่อไปแล้วก็ตอนนี้ทั้งหมดก็ยังไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมตำรวจก็จะขยายผลตรวจสอบที่มาของอาวุธปืนนะครับแล้วก็รวมไปถึงดูเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆศพทารกลูกกรอกอะไรต่างๆว่าเป็นชิ้นส่วนมนุษย์จริงหรือไม่อ้าวก็ต้องดูเผื่อไว้ด้วยนะว่าไอ้กะโหลกนั้นมันอาจจะปลอมก็ได้นะ
อืมอืม อ๋อเป็นของอ่าเป็นของปลอม
เป็น prop เป็น prop หรือเปล่าเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อนั่นหมายความว่าในคดีนี้เนี่ยมันก็จะต้องขยายผลไปในหลายเรื่องหลายราว
เออ เออ
ทั้งเรื่องของอาทิเอะแล้วก็คืออาวุธปืน
ครับ
เป็นสำนักสักยันต์มีอาวุธปืนทำไมเยอะแยะ
อืม
อ่ะถูกไหม
อืม
และไหนจะเป็นที่บอกอ่ะซากเด็กทารก
อ่าพฤติกรรมทรงเจ้าเข้าผีทั้งหลายอะเนาะ
ของใคร เป็นศพใครยังไงหัวกะโหลกจริงไม่จริง
เออ อืม
แล้วที่เอ๊ะหนึ่ง ที่บอกว่ามีชาวจีนอะเข้าเข้าออกออกมาทำไม
อ่า ครับ
หรือจะเป็นจีนเทาหรืออะไร
เออ เป็นลูกค้าจริงไหมใช่ไหมฮะโอ้
เอ อ ค่ะที่ต้องตามขยายผลกันต่อในคดีนี้อะนะคะ
เอาแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เริ่มต้นจากการถือปืนโชว์นะ
ใช่ที่ชาวบ้านเขากลัวเขาเลยมา
ถูกไหม เออ
ร้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ